สับปะกระดับ
เจ้ากา เจ้ากา
อีนี่ เขาไม่ได้บ้านฉันทำไมตอนนี้ฉันตกต่ำมาอยู่ที่นี่ยังตามมารังควานกันอีกเหรอ
นายอยู่ได้ยังไงนี่บ้านฉันนะมาได้ยังไง
ลูกพี่ ลูกพี่ครับ
เดี๋ยวจับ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 ยอกยอกยอก
ลูกพี่มีอะไรเหรอ อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยจับจับจับขอจับหน่อยมีคนจะฆ่าฉันนะสิขอโทรศัพท์หน่อยนะ
ไม่ให้แตะไม่ให้แตะไม่ให้
คือ
เฮ้ยอีนี่ นี่โทรศัพท์ฉันนาย
ขอโทษนะไม่ได้หรือไง
นี่พี่
เฮ้ย
วะ
ข้างล่างผมให้แขกเช่าแล้วพี่ไปโทรข้างบนสิฮะคือไปข้างบนอะ
เฮ้ย ไม่ให้แตะไม่ให้แตะฉันไม่จะไม่ให้แตะไม่ให้แตะ
จับหน่อยจับหน่อยต้องจับได้ขอจับหน่อยนะ
ไม่
ฮัลโหลมีข่าวหลงอู่บ้างไหม อ๋อ งั้นเหรอรู้แล้ว ขอบใจมากนะ นี่ ได้เรื่องบ้างไหม
นั่นสิ
ไม่มีใครรู้ข่าวหลงอู่ฮะ แล้วเมื่อคืนคิวทาโร่ก็ถูกฆ่าตายแล้วเขาคนเดียวที่รู้ฐานะของฉัน
ถูกฆ่า เฮ้ยถามจริง ทำไมพวกมันคิดจะฆ่าแกกับหลงอู่
ใครจะไปรู้เล่า ฉันมีวิธีหาหลงอู่ได้แต่ไม่รู้ว่านายจะเชื่อหรือเปล่า
รู้แล้วเราไปแจ้งความ
โง่ชัยตาทิพย์
เป็นไง
ฉันเห็นบาร์แห่งหนึ่ง มีรถคันหนึ่งแล่นเข้ามา
ไม่มีรถก็เกินไปแล้ว
ใช่แล้วพี่หลงอู่อยู่ในรถ
อยู่ตรงไหนวะ
ถูกผู้ชายสองคนเอากระสอบคลุมพาเข้าไปในบาร์ถึงแม้ว่าเขาจะสลบแต่ท่าทางก็ไม่วอกแวกเลยแม้แต่นิดเดียวย้อยใครตบวะต้องพลาดบาร์นั้นชื่ออะไรชื่อบาร์มอนโรเห็นแค่นั้นน่ะ ที่เนี่ย
งั้นน่ะงั้นลุยเข้าไปเลย
ไปไปไปเดี๋ยวนี้อย่าพึ่ง
อะไร
ทำไมหน้าอย่างนายเขาห้ามเข้าเฮ้ยทำไมหน้าเด็กไปเหรอโถ่ไม่ได้หมายความว่าหน้าเด็กถ้าเข้าไปแล้วมีคนจำได้มีหวังถูกหิ้วออกมาแน่ๆเลยทีเดียว
ใช่ อ๋อใช่
เราสองคนเข้าไปก่อนนะถ้ามีเรื่องจะร้องให้ช่วยก็แล้วกันโอเคโอเค
รออยู่เนี่ยเดี๋ยวให้ตังค์
รู้แล้ว
ดื่มอะไรดีครับ
มีอะไรบ้างอ่ะ
สากกระเบือยันเรือรบ
โอ้โหงั้นเอาน้ำส้มผสมโค้กแฟนต้าสไปร์มิรินดาไวตามิลตามด้วยแม่โขงสองฝากาแฟครึ่งช้อนมีไหมไอ้สากกระเบือจะเรือรบ
มี
โอ้โห
ไอ้นาดาน
มีวะเอาไปเลี้ยงแขกคนละแก้วนะ
ก็ได้
เดี๋ยวส่วนฉันขอน้ำแข็งเปล่ามาแก้วหนึ่งได้ไหม
ได้ไอ้ทุนต่ำรสนิยมสูง โอ้โห ขี้เหร่ขี้เหร่เหลือเกิน
อ๋อจับได้เปล่า
จะ
นี่สูงกว่าจะอุ๊ยขาสั้น
เรียนแบบดารา
เฮ้ยไม่ถึง ถึงเย้ยเย้ย
ไอตัวสั้น
จนได้ นี่ สุดยอด
เก่ง
อ๋อ เฮ้ยยา
สมน้ำหน้ากลาหัวจ่อ
เออเออ เออ โอ้
คุณคะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ฉีม่งเงื้อแดงดึง ฉีม่ง คุณไปไหนมารู้ไหมผมตามหาคุณแทบแย่นะเนาะ
ฉันไม่ใช่ฉีโม่งนะคุณจำผิดคนแล้วล่ะ
พูดเป็นเล่นไปคุณไม่ใช่ฉีม่งแล้วจะเป็นใครกันนะ
ฉันชื่อมอนโรค่ะ บาร์แห่งนี้ฉันเป็นเจ้าของเอง
คุณ ไม่ใช่ฉีม่งแน่เหรอ
ไอ้ นี่มันฉีโม่งนี่หว่า
ฉันนึกว่ามีแต่พวกเด็กหนุ่มเท่านั้นที่ใช้วิธีเชยๆแบบนี้เพื่อจีบผู้หญิง
โอ้โห
ไม่นึกเลยว่าสุภาพบุรุษอย่างคุณ ก็ทำแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะ
ฮะโอ้ผมสุภาพบุรุษเหรอเนี่ย
ฮะ สุภาพบุรุษเหรอ
นั่นน่ะสิกูยังงงอยู่เนี่ย
นั่น ขอโทษนะครับไม่ทราบว่าผมขอดูจักรแร้คุณได้ไหม
เออ
คือเย้ย
ใช่
<laughs> ฉันมักจะชื่นชมผู้ชายที่ไว้หนวดนะคะ
โอ้ โห
แล้วก็ลงพุงนิดๆอายุเกิน
ว้าวสเปค
40ดูแลเป็นแมนเต็มตัว
โอ้ 43
ไม่เหมือนเด็กหนุ่มที่ชอบแต่งตัวรุงรังคาดนาฬิการูปการ์ตูนซะด้วย
พุง เอ อ
เยอะ
เห็นแล้วหมดอารมณ์จังเลย
โอ้โห
โอ้ใช่ใช่ผมยังรำคาญเลยเซ็ง หนวดนี่
ดื่มอะไรดีคะฉันจะเลี้ยงคุณเอง
อ๋อขอเสี่ยงละแบบเสี่ยง
คือผมจะ
ฮะ
ช่วยไปสั่งเตอร์กิล่าให้2 แก้วทีสิ
คือ
ไปสิคะ
ไปสิไอ้บริกร
ครับโอ้โห
พุงครับพุงผม
ไม่น่าเชื่อเลย
ว่าไงครับดื่มอะไรดีครับ
ตะกิล่ามา2 แก้วนะ
อ๋อได้ครับ
43 ปีนี้
โอ้ไออาทรยศเลยบ้าจริง
ครับครับ
ตั้งใจว่าจะบวชปีหน้าครับ
นี่ครับ
คือคุณมอนโรบอกว่าไม่ค่อยสบายจะไอ้นี่แหวก
เงินถือขอแหวก
เธอบอกว่าปวดหัวอาจจะพาไปส่งบ้านแกรออยู่นี่เขาจะอะไร
นี่เดี๋ยว มานี่เดี๋ยว
อะไรเนี่ย จะ
ปั๊บมือยุ่งจริงนี่เธอเป็นแฟนผมนะ
จะไปแล้ว ก็เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ฉีม่งเขาชื่อมอนโร
ชื่อมอมาแฟนผมหมดแล้ว
หน่อยมองมาเป็นแฟนแกหมดแล้วรอลิงยอยักษ์แฟนกูหรือยังไงอาแก่ปูนนี้แล้วถือว่าสงเคราะห์คนแก่ขอกระชุ่มกระชวยหน่อยเถอะว่าหลีกทาง
แต่ว่า
ไป
เดี๋ยวคือว่าเดี๋ยว
ก็ค่อยเดินนะจ๊ะ มันโล
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โถ
เชิญจ้ะเชิญ bye bye คนผิดหวัง ไปเลยจ้ะ แท็กซี่เหยียบไปแล้ว120
อกหักเพียงครั้งยังไม่ตายเสียดายคนที่เคยรักกัน มาหลอกมาล้อนซุกซ่อนอยู่ในใจฉัน แอบมาหักมาห้ำมาหัน มาบันแล้ว โบกโบยบิน อกหักแค่นี้ยังพอทน
อ๋อสายันอกหักเหรอ
เสือกอะไรด้วยวะ บ้าหรือไงวะเนี่ย เมื่อคืนก็ไม่นอน เช้ามาก็แหกปากร้องเพลงอกหักตั้งแต่ไก่โห ประสาทกลับหรือยังไงความจริงอ่ะฉันก็ไม่อยากจะพูดหรอกแต่มันอัดอั้นตันใจเหมือนไฟไหม้ในอุราจนแทบทะลักออกมาข้างนอกแล้วเมื่อคืนสามทรยศฉันแย่งแฟนฉันไป ไอ้เท่าหัวงู ไอ้ตัณหากลับมันทำหลานได้ลงคอบ้าจริงๆเพ้อเจ้ออะไรวะเนี่ย แกหลอกฉันบอกว่าเข้าไปสืบข่าว ที่แท้ไปแย่งผู้หญิงกันน่ะ ทีหลังจะมายุ่งกับฉันอีกนะจะบอกให้เฮ้ยเดี๋ยวสิฟังคำพูดให้จบก่อนได้เปล่านี่ เขาเสียใจมากเลยนะผู้หญิงคนนี้มีความหมายต่อเขามากเลยอ่ะเขาปิ๊งตั้งแต่แรกเห็นจีบมาตั้งนานยังไม่ได้แอมสักทีตัวรู้หรือเปล่าเสียใจเป็นบ้าอย่าทำเสียงอ้อนตีนได้ไหม ถ้าแกไม่พูดสักครึ่งชั่วโมงคงต้องตายแน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ยไม่จริงไม่พูดก็ไม่ตายหรอกงั้นแกหุบปากได้ครึ่งชั่วโมงฉันยอมแพ้ ได้เอาเลยมาพนันกันนะถ้าฉันหุบปากได้ครึ่งชั่วโมงพาฉันไปเจออาจารย์จะได้ป่ะ ได้ โตะลงแน่แป๊บเดียวก็พูดแล้ว โอ้ อันหน่อยแน่ที่แท้บันไดจะหักมีหน้าถึงได้ก้าวข้ามจ้าก็ไม่หลงกลหรอกไม่มีทางกระโดดเจาะ